ในที่สุด แตงโมซิ่งสายจ้วดก็ผ่านเข้ารอบครับ ตัวนี้ที่ผมปักไม้ไว้นี่คือมันเพียนะครับ นี่กบๆนี่ไต่ใบเพียบแต่ยาผม เอามาลองเบิ่งครับ ตก ไม่มี แล้วแตงโมซิ่งสายจ้วดก็ผ่านเข้ารอบนะครับผม เราจะจ้วดไปด้วยกันนะครับ ปัญหาทุกอย่าง มีทางแก้ แล้วก็เอาใจใส่นะครับ ให้นี่รู้สึกว่าจะเด็ดกว่าหมู่ แต่ผมจะถ่ายแต่ละไฮนะครับแต่ละไฮมันสิบ่ บ่ซ้ำกันนะครับบ่คือกัน ต้นไหนที่มีปัญหาเราก็ปักไม้ไว้แล้วก็เราก็เบิ่งยาเราใส่ยาแล้วก็เบิ่งว่ามันเป็นแนวใดนะครับ จ้วดพี่น้องจ้วด